ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ช่อง ThaiArtStudio นะครับ ในส่วนของ Playlist ยังมีคลิปสอนวาดรูปอีกกว่า สองร้อย คลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็ฝึกตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าวันนี้เรามาดูวิธีการร่างรูปจมูกกันนะ จมูกเนี่ย เดี๋ยวตัวอย่าง ให้ดูนิดนึงนะฮะ ว่าโครงเวลาเวลาคนเราเวลาเขามองภาพของจมูกอะครับเขาจะมองเป็นด้านสันด้านเหลี่ยมกันนะฮะ ในคนที่วาด ชำนาญแล้วอะครับบางทีเขาไม่ได้ร่างให้เราเห็นหรอกว่าเขามีตรงนี้อยู่แต่ว่าเมื่อชำนาญแล้วมันจะเหมือนกับคิดเลขในใจเก่ง อย่างจมูกตามต้นแบบคือแบบตามต้นแบบที่โชว์นี้ใช่ไหมครับ เขาจะเห็นภาพเป็นแบบประมาณนี้ฮะ เห็นเป็นมิติหน้าตาอย่างนี้นะครับ เนี่ยคือที่มา เวลาเขาเห็นภาพกันนะครับ อ่าสวัสดีทั้งยี่สิบท่านนะครับเนี่ยคือ มันเหมือนกับผมจะเรียกว่าไม่รู้จะพูดยังไง อธิบายไม่รู้จะอธิบายเป็นภาพยังไง อ่าประมาณว่าคนที่วาด รูปจนชำนาญแล้วอะครับเขาจะเห็น ภาพแตกต่างจาก จากที่เรา คนที่หัดใหม่ๆวาดกันก็คืออย่างเราเห็นเราก็จะเห็นเป็นหน้าตา ยังไงครับเห็นเป็นเส้นอย่างนี้เลย ถูกไหม เราก็จะเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรตามเขาอะ ซึ่งมันจะย้วยเนาะถ้าเราไม่เข้าใจที่มามันจริงๆมันก็จะย้วยแล้วก็ โย้ไปเย้มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ในคนที่วาดเป็นบางทีเขาไม่ได้ร่างให้เราเห็นเป็นหน้าตาอย่างนี้หรอกแต่สมองเขามันประมวลผลเป็นรูปร่างอย่างนี้ด้วยประกอบไปด้วยตอนที่เขากำลัง ร่างภาพอยู่นะครับ อันนี้พูดถึงไปเราก็คิดแบบหยาบคิดหยาบมากกว่ามากกว่าคนที่เข้าใจเรื่องกล้ามเนื้อเนาะแต่จริงๆแล้ว ถ้าเข้าใจกล้ามเนื้อด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นคนที่เขา คือบางคนชอบมักจะมีคำถามว่าต้องเรียนอันนั้นก่อนไหมต้องเรียนอันนี้ก่อนไหมคือถ้าจริงจังอ่ะรู้ไว้มันก็ดีทั้งนั้นนะครับ ถ้าจริงจังนะถ้าเรียนเล่นๆก็ นั่นนะก็ ก็ไม่ต้องไม่ต้องรู้ลึกขนาดนั้นก็ได้ แต่ทีนี้ดันมีบางคนที่ ที่ที่เรียนเหมือนกับว่ายังไงอ่ะก็คือเหมือนกับก้ำกึ่งอ่ะจะจริงจังหรือแต่ก็แต่ก็ไม่ได้อยากฝึกอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่จะหวังผลแบบ แบบคนที่เขาเขาเก่งเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง ใจเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราเราก็วาดไม่ได้จริงจังนะแต่แต่ผลลัพธ์ที่เราอยากได้เราดันอยากได้แบบ แบบเขาอะไรเงี้ยเราต้องฝึกแบบเขาเนาะ ไม่ใช่ว่าฝึกแบบ ผมมักจะเปรียบเทียบเหมือนว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำเล่นให้เอาตัวรอดได้อ่ะว่ายได้ทุกคนอ่ะแต่ว่ายให้เร็วและไกลอ่ะ เราก็ต้องฝึกแบบคนที่ฝึกว่ายให้เร็วและไกลมากขึ้นกว่าเดิม เราจะว่ายเร็วและไกลได้ยังไงถ้าเราไม่ฝึกให้มันให้มันแบบเดียวกับที่คนที่เขาฝึกแบบนั้นมาอะไรเงี้ยครับ อ่ะเนี่ยคือที่มาก่อนที่ว่าจะเป็นจมูกนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากเรามองเป็นรูปร่างของเหลี่ยมๆอย่างนี้แล้วผมย้ำเส้นทีนึง เรายังต้องเช็คอะไรอีกครับเช็คนี่ระดับสูงต่ำ ของรูจมูก ของปีกจมูก ของอะไรอีกครับของตรงด้านล่างของ รูจมูก ของ ปีกจมูกทางนี้ว่ามันว่ามีเส้นดิ่งทิ้งลงมาเช็คอย่างนี้แล้วห่างจากอันนี้เท่าไหร่อันนี้ทำองศาเท่าไหร่ โดยประมาณอะไรเงี้ย อันนี้ก็เช็คอีกอ่ามีเส้นนี้แล้วมันควรจะห่างตรงนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เหมือนเอาเรื่องที่ หลายๆเรื่องมาถมรวมกันให้เราแบบต้องค่อยๆ ค่อยๆฝึกประมวลผลนะฮะ เพื่อให้เราสามารถทำงานได้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาร่างจริงๆกันอันนี้ตะกี้แบบทำให้ดูเนาะว่าที่มาเขาคิดกันยังไงจริงๆยังมีอะไรที่ลึกกว่านั้นอีกนะมันเยอะแยะมากมายเลย ผมเห็นคนที่เขาทำเป็นเหมือนกับอะไรเดียว เหมือนกับเป็นขั้นตอนให้ดูอันนั้นก็ดูประกอบได้แต่ว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่าเราดูแล้วเราเอาไปใช้งานยังไงนะฮะ ทุกขั้นตอนที่เราฝึกมันมีจุดประสงค์ของมันเราต้องหาจุดประสงค์ของการฝึกให้เจอนะฮะแล้วมันจะพัฒนาเร็ว ถ้าเราหาจุดประสงค์ไม่เจอมันจะสเปะสปะเวลาฝึกนะ แล้วก็เรื่องบางเรื่อง ยอมรับว่าก็น่าเบื่อ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาชนะมัน มันก็ต้องทำอะครับเรื่องที่น่าเบื่อแล้วมันจะปลดล็อกตัวเองนะ มันจะปลดล็อกตัวเองให้ให้ให้เรา ให้เราเจออะไรใหม่ๆให้เราข้าม up level ขึ้นไปนะฮะ อ่ะมาดูที่จมูกนะครับ อ่าผมจะร่างคล้ายๆตะกี้เลยนะครับที่ผมร่างขึ้นมา สวัสดีทุกท่านนะครับผม ดูอยู่ช่วยแชร์ด้วยนะขอบคุณมาก ก็ช่วงนี้ทุกคนก็คงจะ ค่อนข้างจะต้องอยู่บ้านกันเยอะเนาะ คือว่าการวาดรูปอะไม่ได้หมายความว่าการมันจะทำให้เรา มันบางคนมองแต่แค่ผลลัพธ์ว่าเราจะวาดเก่งอย่างเดียวอะไรเงี้ย จริงๆไม่ต้องวาดเก่งก็ได้ แต่เราเอาโจทย์เหล่านี้มามาเหมือนกับเป็นการฝึก ฝึกสมาธิตัวเองก็ได้นะครับ แต่สมาธิมันไม่ได้เห็นผลลัพธ์เป็นตัวตัวไง นึกออกใช่ไหมครับ มันไม่ได้เห็นผลลัพธ์หน้าตาว่าเฮ้ยนี่ฉันมีสมาธิแข็งกล้ากว่าใครอะไรเงี้ย มันไม่ มัน แต่มัน แต่มันได้หรือไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละที่เป็นคำตอบว่าเฮ้ยฉันมีสมาธิแล้วอะไรเงี้ย เราจะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราจัดการเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่คนอื่นมองไม่เห็นหรอก มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นเรื่องดูเหมือนจะไม่เป็นเรื่องสำคัญอะไรเงี้ย ในการที่เราได้ฝึกสติฝึกสมาธิแต่จริงๆมันสำคัญเนาะ เราก็ใช้มันอยู่ประจำนั่นแหละ ไม่ใช้เป็นประจำเดี๋ยวมันติดอยู่กับตัวเราอะครับ มันต้องมีตลอดครับ อ่ะ อันนี้บอกวิธีให้เผื่อเผื่อใครทำมาหลายแบบแล้ว แล้วแล้วเกิดแบบว่า แล้วเกิดแบบว่าเฮ้ยขึ้นรูปหน้าคนไม่ได้อะไรเงี้ย อย่างแรกนะครับ ก็คือขึ้นมาแบบว่าแบบตามความเข้าใจของตัวเองเลยก็ได้อ่ะค่อยๆเล็มค่อยๆอะไรเงี้ย ขึ้นมาอย่างแบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นน่ะให้เรา ค่อยๆเล็มรายละเอียดให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุดเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบให้ดูว่าใกล้เคียงที่สุดเราต้องเล็งอะไรบ้างนะฮะ พอเราเล็งให้ได้เป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีความมั่นใจมากขึ้น ให้เรา ความมั่นใจให้เราสามารถแบบ ลากเส้นไปต่อได้มากขึ้นนะฮะ เราถึงค่อย มาตรวจตัวเองกันนะ มาตรวจตัวเองกัน วิธีตรวจตัวเองแบบที่หนึ่งคือถอยดูไกลๆก่อนครับ ถอยดูไกลๆอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะฮะ พอพอผมบอกว่าถอยดูไกลๆบางคนถอยแค่ แค่เท่าไหร่เดียว ห้าสิบเซนหกสิบเซนอะไรเงี้ยไม่พอนะ ไม่พอขอหนึ่งเมตรเป็นอย่างน้อยครับ ทำเหมือนกับว่าเราเป็นคนอื่นเดินไปเดินมาเดินไปกินน้ำหันมามองงานตัวเองสักแวบหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงมันเข้าท่าไหมเล็งบ้างเล็งบ้าง เราจะได้รู้ว่าเราเดินมาถูกทางไหมอะไรเงี้ย แล้วส่วนใหญ่กันจะไม่ค่อยยอมถอยดูกันนะสิ ใช่ไหมเหมือนกับว่าลุ้นน่ะกำลังลุ้นอยู่หรอมั้งเลยไม่ค่อยลุกขึ้นมาดูงานกัน พอไม่ดูงานเราก็เหมือนกับคนตาบอดครับ เดินหลงไปในป่าไม่มีแผนที่ แล้วเราจะเช็คงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มองไม่ออก ต้องอย่าลืมว่าเราไม่สามารถมีคนมาดูให้เราตลอดเนาะสมมติว่าใครมา สมมติว่าใครไปนั่งเรียนในคลาสแล้วแบบว่าเฮ้ยรอเดี๋ยวมีคนมาบอก จริงๆเราต้องฝึกเห็นด้วยตาตัวเองเนาะ จริงๆคล้ายๆเล่นดนตรีเลย เล่นดนตรีนี่ไม่มีใครไปกดโน้ตให้เราเนาะ เราเล่นกีตาร์ไม่ได้มือเรากดไม่ได้ก็คือไม่ได้นะก็คือเล่นไม่ได้เราจะเข้าใจเราเองว่าเฮ้ยจริงๆเราเล่นไม่ได้ ครูเอามือมาช่วยกด โน้ตให้เราไม่ได้ถูกไหมครับหรือว่าช่วยกดให้เราได้แต่เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆฉันเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครวาดรูปแล้วคิดว่า มีคนมาแต่งหน่อยๆแล้วออกมาสวยแล้ว หน่อยนึงนั่นแหละที่เราที่เรารู้สึกว่ามันเขามาเติมหน่อยนึงอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญแสดงว่าเรายังวาดเองไม่ได้นะฮะ ยังวาดเองไม่ได้ ถึงวันหนึ่งเราวาดได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมาเติมงานให้เรามันก็เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นลายมือของเรานะ ที่เราเติมเองทั้งหมดอะไรเงี้ย สายตาสั้น หนึ่งเมตรไม่ไกลครับ หนึ่งเมตรไม่ไกลเลย หนึ่งเมตรไม่ไกลเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆตอนที่เราร่างอย่างนี้เรากำลังมองภาพรวมครับภาพที่เห็นตรงหน้าจะเบลอก็ไม่เป็นไรอยู่ดี เราไม่ได้ต้องการให้ให้เราเห็นภาพชัดนะตอนที่ถอยดูไกลๆหนึ่งเมตรนะครับไม่ได้ต้องการให้เห็นภาพชัดภาพที่เห็นจะเบลอก็ได้ แต่มันเบลอแล้วเราจะต้องเห็นว่ามัน มันรูปร่างมันเป็นมันเป็นหน้าตายังไงนะ รูปร่างเป็นหน้าตายังไงอ่าทีนี้ผมได้หน้าตาอย่างนี้แล้วใช่ไหมผมก็เช็คดู เขียนคนนะครับนึกถึงภาพเนาะจมูก ผมจะบอกอย่างนี้ไฮไลท์อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยไอ้ที่สว่างตรงเนี้ยดูตามต้นแบบด้วยเนาะตรงเนี้ย สว่างตรงเนี้ยผิดที่ไม่ได้นะครับ ผิดที่ไปปุ๊บปลายจมูกเบี้ยวเลยนะฮะ เนี่ยคือสิ่งสำคัญถ้าใครทำทำอยู่ไม่ได้เช็คเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดถึงความเหมือนจริงเลยนะถ้าเกิดว่าเขียนคนนะครับ มันก็เลยสำคัญทุกที่เลยนะทีนี้เรามาดูกันว่าเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วทำไงต่อ นะบางคนอาจจะเจอวิธีที่ใช่สำหรับ ที่ผมกำลังบอกก็ได้นะลองดู จากนั้นทำยังไงทำอย่างนี้ครับปริ้นมาได้เลยก็ดีนะฮะ ผมจะบอกว่า ผม หรือคนอื่นๆที่วาดเป็นเขาเช็คอะไรบ้างนะ จริงๆมีเช็คเยอะกว่านี้อีกนะแต่อันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนละ เนี่ยครับปีกจมูก ทิ้งเส้นดิ่งลงมา นี่ต้องทิ้งเส้นดิ่งลงมาเพื่อจะดูว่าดั้งอะครับ ดั้งตรงนี้ตรงกับตำแหน่งไหนของปลายจมูก ปีกจมูกตรงนี้ดิ่งขึ้นไปปุ๊บทำมุมเท่าไหร่กับตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยบางทีคนที่เขาวาดหรือว่าเห็นใน YouTube อะไรเขาไม่ได้เขียนเส้นเหล่านี้ให้เราดูครับ เราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงมันเช็คยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมต้องทำยังไงต่อนี่ไงผมก็ต้องลากเส้นตรงลงไปในนี้ด้วย เส้นตรงที่เชื่อถือได้นะครับเส้นตรงที่เชื่อถือได้หยิบไม้บรรทัดมาเลยก็ได้ใช้ไปเถอะไม้บรรทัดใช้ไปเลย แต่บางทีผมไม่ได้หยิบเพราะมันไม่คล่องตัวเนาะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่นี่ก็ใช้ไปเถอะไม่เป็นไร พอผมได้อย่างนี้ปุ๊บผมก็เช็คเส้นเนี้ย ที่ผมดิ่งลงมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็ดูตรงเนี้ยให้มันไปใกล้เคียงกับเขานะครับ ตรงนี้ลองดิ่งลงมาสิตรงกับตรงไหนของปลายจมูกอันเนี่ย ผมเข้าไปเยอะเกินไปแล้วเห็นไหม เส้นนี้ของผมอะ มัน มันควรจะอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมว่า หลายๆครั้งเนี่ยมันก็เป็นการ สร้างเส้นดิ่งขึ้นมานะครับเพื่อเช็ค เช็คงานตัวเองนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นสีชอล์กเนาะที่เราเคยคุยตั้งแต่ ไลฟ์รอบที่แล้วนะครับมันจะ ลบไม่ค่อยออก อ่าพอได้อย่างนี้ปุ๊บ อันนี้ผมรู้แล้วนะว่าผมใช้เส้นไหนนะครับ แต่คนที่ร่างเองอาจจะแบบสับสนนิดนึงเนาะ บางคนก็จะเคลียร์เส้นให้สะอาดเลยถ้าใช้ดินสอก็จะใช้การเคลียร์เส้นได้ง่ายขึ้นแต่นี่ผมไม่ลบแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมเข้าใจวิธีแล้วว่าอ่าเข้าใจเส้นของผมแล้วผมผมใช้เส้นไหนนะ จากนั้นพอถึงตรงนี้อ่ากลับมาที่เส้นนี้ต่อ ถ้าใครไม่ได้ทำวิธีอย่างที่ผมบอกนะไม่ต้องคาดหวังเลยนะว่ามันจะเหมือนนะเผลอๆอาจจะลามไปถึง จมูกที่ไม่สมส่วนและพิการด้วยนะ ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆดูตรงนี้นะครับ ผมต้องหาเส้นระดับของรูจมูกให้เจอนะครับ ด้านบนนะครับและรูจมูกด้านล่างให้เจอนะครับ และเป็นเส้นที่เชื่อถือได้เชื่อถือได้คืออะไรอย่างที่บอกไม้บรรทัดเลยนะ เส้นที่เชื่อถือไม่ได้ก็เหมือนกับมีไม้บรรทัดที่เบี้ยว เอาไปวัดนู่นนี่นั่น บางทีเราลากขึ้นมา freehand อ่ะไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดอ่ะ ลากมาเส้นเบี้ยวๆอ่ะแล้วเราก็ไปเชื่อเส้นเบี้ยวๆของเรานั่นแหละไอ้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละที่ทำให้เราวาดไม่ได้นะฮะ จะให้ดีก็คือดินสอคมๆแหลมๆเลยก็ได้ดินสอกดก็ได้ นะฮะแล้วก็ค่อยๆทำลบไปลบลบจนมันแก้จนมันใช่อ่ะ แต่เราไม่ต้อง ถึงแม้ว่าเราใช้ดินสอกดดินสอกดมันจะกดกระดาษให้มันเป็นบุ๋มเป็นร่องเนาะ ถึงแม้มันจะเป็นร่องช่างหัวมันเราไม่ต้องไปลงแสงเงาภาพนั้นด้วยเราฝึกแต่การร่างภาพอย่างเดียว นะหมายถึงว่าถ้าจะโฟกัสเรื่องการฝึกนะให้คิดอย่างนี้ อะไรครับวาดไปแล้วต้องลบใหม่ไหม คือในรูปนี้ผมไม่ลบนะเพราะอะไรเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวผมลงแสงเงามันก็กลบไปตรงนี้ไปหมด ไอ้สิ่งที่เราผมไอ้สิ่งที่ผมร่างแล้วมันมันไม่ใช่อ่ะ หรือว่าไอ้เส้นเนี้ยแต่เส้นเนี้ยผมละผมต้องลบ แต่เส้นอย่างเงี้ย บางทีผมก็ไม่ลบ เพราะ ผมลงแสงเงามันก็จะปิดหมดนะครับ ถ้าลบจนกระดาษยุ่ยแสดงว่าลบของกระดาษของพี่ไม่ดีนะครับ กระดาษที่ดีมันลบประมาณเป็นสิบรอบก็ไม่ยุ่ยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระดาษที่ดีต้องทำยังไงต้องต้องไปทดลองดูครับ ที่ผมใช้อ่ะกระดาษถ่ายเอกสารน่ะส่วนใหญ่อะที่เนื้อดีๆหน่อยครับไม่ยุ่ย กระดาษร้อยปอนด์ชนิดเรียบไม่ยุ่ยนะครับ กระดาษ หน้าปกสีดำๆยี่ห้อ Art Deco แต่กระดาษมันจะบางหน่อยก็ไม่ยุ่ยครับ นอกนั้นไม่เคยลองเหมือนกันครับ ไม่เคยลองแล้วก็ก่อนจะวาดคงต้องเช็คเยอะด้วยอะไรเงี้ยอ่าผมลากเส้นกลับมาที่ตรงนี้ต่อเนาะ ลากเส้นนี้เสร็จอ่าผมต้องลากเส้นตรงนี้ด้วยนะครับเช็คด้วยเช็คดีๆนะครับ แล้วก็ตรงไหนครับตรงนี้เช็คด้วย เนี่ยคือที่มานะครับที่เราจะวาดจมูกได้ ได้สมส่วนมากขึ้นหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่แน่ใจ เหมือนกันครับ เอาเส้นมาเช็คสิหรือตรงนี้ไม่แน่ใจก็สร้างเส้นขึ้นมาเช็ค นะฮะ ใหม่ๆก็ปริ้นมาเลยนะปริ้นมาใหญ่ๆเลยนะครับช่วยได้เยอะนะครับ ดีกว่าไป วาดเช็คในแท็บเล็ตหรือว่าอะไรเนาะบางทีในแท็บเล็ตมัน มันอย่างเงี้ยเนี่ย เอาไว้วางเงี้ยแล้วจับหน่อยนึงมันก็กระเด้งไปกระเด้งมา อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ขนาดก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วพวกเรายังกะถ้าเกิดว่าหัดใหม่ๆยังกะด้วยสายตาไม่เก่งครับ ถูกไหมครับพอเราพอเราพอเรากะด้วยสายตาไม่เก่ง เราก็เพี้ยนไง การเล็งมันยังไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายตาเรายังแบบไม่คมอ่ะ ยังไม่ยังไม่นิ่งพออะไรเงี้ยการสังเกตของเราเงี้ยมันก็ เจ๊ง แล้วเราก็หาสาเหตุไม่เจออีกนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันช่วยเราอะครับทำไปเถอะครับ ช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวพอเราเข้าใจปุ๊บทุกอย่างมัน มันเริ่ม ผมเรียกว่าอะไรดี มันมันตกผลึกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะหาเจอเองนะครับ พี่ลองส่งมาดูครับ ว่าเป็นยังไง แต่ผมแต่ผมอยากให้พี่เช็คก่อนส่งนิดนึงว่าพี่มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าแก้อย่างเต็มที่แล้ว อ่าต้องต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนนะ แบบทดลองทำแบบ จนสุดความสามารถแล้วจริงๆนะฮะ มันจะดีกว่านะครับมันจะดีกว่า คือเหมือนกับตัวเราเองก็คือเหมือนกับต้องเห็นนะ ผมเปรียบเทียบให้หลายๆคนฟังบ่อยๆเหมือนเหมือนเราร้องเพลงแล้วเราร้องเพลงเพี้ยนอ่ะ มีคนบอกว่าเราร้องเพลงเพี้ยน แต่ใครจะบอกเราได้บ้างว่าเพี้ยนแล้วเราต้องทำยังไง มันก็ต้องพึ่งหูเราเองใช่ไหมครับ หูเราต้องได้ยินเองว่าเพี้ยนน่ะต้องเอาขึ้นหรือเอาสูงใช่ไหมครับ ต้องรู้ด้วยตัวเอง ประมาณนึงก่อนครับ แล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เล่นดนตรีใช้หู วาดรูปก็คือใช้ตา นะ ถ้าตาเราไม่เห็นหรือว่าตาเราไม่เห็นในสิ่งที่มัน มัน มัน มันควรจะใช่แล้วก็ มัน มันไปต่อยากนะครับ มันไปต่อไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งของคนที่ฝึกใหม่ๆนะครับ ชอบวาดหลายๆอัน ไม่รู้วาด วาดหลายๆอัน อันนี้ใช้ไม่ได้วาดอันใหม่ อันนี้ใช้ไม่ได้วาดอันใหม่ ไม่ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ผล แล้วก็ไม่พัฒนาด้วย วาดไม่ได้แล้ววาดแล้วขึ้นอันใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่พัฒนา วาดอันเดิมและแก้จนกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยขึ้นอันใหม่ เพราะ เพราะวาดรูปคือการค่อยๆนั่งเล็มแก้ไขไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ผมวาดเบี้ยวอ่านเนี่ยผมวาดตรงนี้ผิดอ่ะทำไมผมไม่ขึ้นอันใหม่ไปเลยล่ะ ตะเกียที่วัดให้ทุกคนดูครับ ผมวาดผิดแล้วทำไมผมไม่ขึ้นอันใหม่อ่ะ ผมว่าแก้จากอันเดิมถูกไหมครับ เนี่ยตอนเนี้ยผมวาดเดี๋ยวผมไป สมมติว่าผมพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาผมไม่เห็นตรงไหนเบี้ยวอีก ผมก็มานั่ง แก้อันเดิมอยู่ดี ผมไม่ได้ขึ้นอันใหม่ เพราะการวาดรูปมันคือการนั่งเล็มของเดิมเนี่ยแหละครับ ให้มัน ให้มัน ให้มันถูกสัดส่วนอ่ะ ให้มันใช่อ่ะ ค่อยๆเล็มค่อยๆตรวจครับ เพราะฉะนั้นบางที ตอนร่างภาพอันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ใครจะโน้ตไว้เลยก็ได้ short note ไว้เลยก็ได้ สำคัญมากแล้วก็ ไม่ค่อยมีใครพูดถึง คืออะไรรู้ไหมครับ คือเรา สมาธิเราหลุดหรือสติแตกไปแล้ว สติแตกอะ <laughs> ควบคุมสมาธิไม่อยู่ สติหลุดไปแล้ว แล้วก็สมองถูก ถูกไอ้สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมด หรือว่ากระบวนการมันทำทั้งหมดเนี่ย มันตีเราจนเรามึนเบลอไปหมดแล้ว แล้วเราก็ยังคงฝืนที่จะนั่งทำงานต่อ โดย โดยความรู้สึกที่ว่าอยากจะเห็นตอนมันเสร็จว่ามันเป็นยังไง มันจะเหมือนไหม ไอ้เนี่ยแหละที่ตัวทำให้งานเราเจ๊งแล้วเราไปไม่ถึงสุดๆของมันสักทีนะฮะ เมื่อไม่ไหวนะครับ เมื่อไม่ไหวหยุดพักไปเลยครับ หยุดพักไปเลย เชื่อไหมว่าแค่บอกว่าหยุดพักไปเลยอ่ะ มีคนทำไม่ได้นะ มีคนทำไม่ได้นะ ไม่ยอมหยุดพักนะ อดใจไม่ไหวอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ เฉพาะบุคคลละ สอนกันไม่ได้ละ ใจเราเองละ คือถ้าเรายังยังทำอะไรแบบเดิมๆก็แก้ไม่ได้จริงๆเนาะเทคนิคเทคนิคอะบอกกันเนี่ย บอกจน ทุกอย่างเลยแต่ใจเราเองเราต้องฝึกด้วยนะครับ ค่อยๆฝึก มันไม่ได้ทำได้เดี๋ยวนี้หรอก มันไม่มันไม่ได้ทำได้เดี๋ยวนี้หรอกไอ้สิ่งที่ผมบอกว่าอย่า อย่าอย่าฝืนทำนะอย่านู่นอย่านี่อย่าอะไรนะ มันไม่ได้มันไม่ได้ทำได้เดี๋ยวนี้แน่นอนมันคล้ายๆกับการ <coughs> การที่เราเหมือนเหมือนเหมือนเรา ชอบทำอะไรที่สักอย่างหนึ่งที่มันไม่ดีอ่ะเช่น เราอาจจะ ชอบ เจอคนนิดหน่อยเจอคนทำอะไรไม่ถูกใจนิดหน่อยเราอาจจะแบบติดแบบตำหนิเขาอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย สมมตินะสมมติเรื่องอื่นๆนะครับ แล้ว เราก็รู้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแก้ได้เดี๋ยวนั้นเนาะมันก็ ก่อนที่เราจะ อย่างแรกเราก็ต้องพิจารณาพิจารณาก่อนใช่ไหมว่าสิ่งที่เราอันนี้มันไม่ดีใช่ไหม พอมันไม่ดีเราก็ต้องเริ่ม จับความรู้สึกตัวเองให้ได้ว่ามีสติจับความรู้สึกตัวเองให้ได้ว่าเรา เรากำลังจะทำแบบนั้นอีกแล้วนะทำแบบเดิมๆที่มันไม่ดีอีกแล้วนะ มันต้องค่อยๆเนาะ แล้วพอวันหนึ่งเรา เรารู้ตัวว่ามันว่ามันก็จะค่อยๆฝึกทีละนิดแล้วเราก็จะเริ่ม ค่อยๆ การกระทำนั้นมันก็จะค่อยๆหายไปเองนะ ไอ้ตอนเนี้ยก็เหมือนกันนะ แล้วเวลาเราวาดเจอรูปที่มันยากๆนะครับรูปที่มันยากๆแน่นอนว่ามันต้องใช้ ใช้สมาธิหนักมากอะหนักมาก ก็นั่นแหละก็มันก็เป็นขั้นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้แหละครับเวลาร่างผมร่างอะไรเพิ่มผมร่างแนวของแสงเงาเพิ่มเข้าไป บล็อกลงไปด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ฝืนใช่ไหมครับ คือไม่ฝืนก็ดีแล้วครับ ถ้าเขียนแล้วเส้นเป็นเยอะๆอย่างนี้นะอันนี้ผมพูดในมุมผมนะ ถ้าเส้นเยอะๆอย่างเงี้ยผมคุมอยู่ แต่ในหลายๆคนคุมไม่อยู่ให้ลบเส้นจนเหลือเส้นที่สะอาดสะอาดซะ สะอาดสะอาดก็คือ ผมสมมุตินะ ก่อนลงแสงเงาถ้าเส้นที่เราวาดเป็นหน้าตาแบบนี้ได้ยิ่งดี คือมีเส้นเดียวอ่านี้ผมสมมุติให้ดูเฉยๆ เนี่ยเป็นเส้นแบบเนี้ย ไม่มีเส้นอื่นซ้อนเลยอ่ะ ยิ่งดีมาก ถ้าใครเจอถ้าใครวาดแล้วเจอปัญหาแบบว่า แรงเงาแล้วหน้าเบี้ยวหน้าเพี้ยนอะไรต่างเงี้ยลองเคลียร์เส้นให้เหลือแค่นี้พอนะครับ ให้เหลือเส้นเดี่ยวๆอย่างนี้พอยิ่งดีเลย เวลาเราลงแสงเงาเราจะแก้ปัญหาน้อย นะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราใช้เส้นไหนนะครับ ถ้าหมายถึงว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ในการวาดเนาะแล้วก็คุมงานหน้างานไม่อยู่เนาะอย่าอย่าให้มันเป็นเส้นเยอะๆแบบที่ผมทำนะ อ่ะโอเค ก็อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาลงแสงเงากันวันพรุ่งนี้แล้วกัน เนี่ยจริงๆของผมยังมีเพี้ยนอีกนะเดี๋ยวผมต้องมานั่งเล็มค่อยๆเล็มนะ ค่อยๆนั่งเล็มอีกทีหนึ่ง ก่อนลงแสงเงานะ แล้วก็ถอยดูให้มัน บางคนบอกว่าวาดจมูกยังไม่เหมือนเลย ยังไม่ต้องพูดถึงความเหมือนเอาถูกที่ก่อน ถูกที่ถูกทางถูกสัดส่วนไม่พิการก่อน อันนี้สูงเท่ากันไหมอันนี้สูงเท่ากันไหม รูจมูกข้างล่างสูงเท่ากันไหม ปีกจมูกดูโย้ไหม อันนี้โย้ไหมถามตัวเองครับใครสมาธิหลุดให้พูดกับตัวเอง พูดออกมาออกมาให้มันได้ยินเสียงเลยนะ เอ๊ะรูจมูกเราเป็นยังไงนะจมูกทำไมต้องสูงกว่าตรงนี้สิ พูดเพื่อให้เรามีสติครับแล้วเรามีสมาธิในการทำงานเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ อ่า ขอบคุณทั้งสิบสามท่านนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาแรเงากันนะฮะก็ หวังว่าจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะบางทีเราไปเห็น คนที่เขาชำนาญแต่ละคนจริงๆวาดไม่เหมือนกันหรอกวาดไม่เหมือนกันเลยไม่มีใครวาดเหมือนกันสักคนเดียวนะฮะ มันเป็นเรื่องของความเข้าใจของแต่ละคนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยบางคนขึ้นแบบเดียวกับที่ผมบอกวันนี้ก็ทำไม่ได้ ก็มี หรือให้ผมไปวาดตามวิธีของคนอื่นแล้วผมวาดไม่ได้ก็มีผมก็วาดตามวิธีของคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้ไงก็ลองก่อน สมมุติว่ามี มีครูสิบคนเงี้ยก็ลองทั้งสิบคนนี่แหละ แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแล้วเอามาประมวลผล เราอาจจะสุดท้ายเราอาจจะเป็นคนที่เก็บมาคนละนิดคนละหน่อยแล้วมารวมเป็นตัวเราก็ได้นะ อีกเรื่องหนึ่งคืออยากให้รู้ว่าสิ่งที่ขึ้นเส้นมาทั้งหมดอะครับ เราควรเช็คดูว่าได้ใช้ประโยชน์ไหมนะครับ เส้นนี้เราขึ้นมาทำไมลองถามตัวเองดูสิเส้นนี้เอามาไว้ทำอะไรเนี่ย เส้นนี้เอามาไว้ทำอะไรเนี่ยแล้วมันตรงไหม แล้วเอาไว้เช็คอะไรได้ไหมเชื่อถือได้ไหม เส้นนี้เอียงเอียงแบบนี้มันโอเคไหม จมูกมันควรจะต้องตรงนี้เตี้ยกว่าตรงนี้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถามตัวเองเพราะทุกเส้นมันมี มันมีเหตุผลของมันแล้วก็มีที่มาของมันแล้ว ก็มีคำตอบของมันว่าทำไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าโอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ สั้นๆ สั้นไหมเนี่ย ไม่สั้นหรอก พูดไปพูดมายาวอีกอะ <laughs> ผมผมรู้สึกว่าผมจะมา จริงๆจะมาแบบไม่นานอะแต่ว่ามันยาวทุกทีเลย นะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับ ก็จะบอกล่วงหน้าสัก สิบห้า นาทีแหละนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ